อ่าสวัสดีครับผมชื่อนายธีรกรเทือกทักนะครับมาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังนะครับ ไอ้ประวัติของความเป็นมาของลูกลมเป็นมันเพื่อกับคุณเกิด
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นครับรายงานตัวกับผมนายประเสริฐกงมุนครับ
ครับ
อยู่บ้าน อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดหมู่ที่สองตำบลนาเบินที่อำเภอนาโยงจังหวัดตรังครับ มันเป็นเนี่ยลูกลุ่มมันเป็นเรื่องราว ว่าเป็นเคยมาจากไหน คนในช่วงก่อนในเก่าผมจำความได้เด็กๆว่าเพราะว่าเออละเล่นลูกลุ่ม เอามาตุ้งตะไว้เทวดาพอตุ้งตะไว้เทวดาก็ พอเขามีการสมโภช เมื่อคนจะตุ้ง สมโภชทำพิธีพระทำพิธีบงคลคน
ครับ
สมมติว่าจะตุ้งวันนี้ เพื่อตุ้งตัวเจ้าวันนี้ตอนเย็นเขาก็บนพระมาทำพิธีบงคลที่บ้านของคนที่จัดเล่น
ครับครับ ครับ
ตึงพอลุงเจ้า ตึงเวลาเราลุ่มปัดพอดีก็คือไงก็ไปตุ้งกัน เราต้องมีเรื่องราวแต่เรื่องราวนี้ยังไม่เสร็จ มันยังกล้าอยู่อะตุ้งแต่ว่าเทวดา โอ้เทวดาเป็นใครวะองค์น้อยที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเรื่องลมเรื่องฟ้าเรื่องคน ตามชาติของไทย
ครับ
ซึ่งก็เลยโอ้ยกครอบครัวหนึ่งก้องปลาป้ายผมเกี่ยวกับเรื่องลม พอเกี่ยวกับเรื่องลมก็โอ้ยกปลาป้ายเป็นระวันขึ้นมา ครอบครัวหนึ่ง ปลาป้ายก็ มันเรื่องของของลมใช่ไหม
ครับครับ
ซึ่งตอนมีครอบครัวเลยก็มีลูกอยู่คนหนึ่ง แต่ทุกวันนั้น ต่างก็ต้องไป ทำงาน ตามหน้าที่ที่ว่าพระอินทร์ พระอินทร์เป็นเทวดา แต่ช่วงนั้นนั้นข้าวแกทุกอยู่ ในนาน
ครับ
ถึงบนวันก็มีนกกันนกหมาก
อืม
ถึงก็เลย ตอนมีลูกอยู่คนนึงก็เลยว่า เจอลูกลุ่มว่าไอ้ดูแลข้าวกัน
อืม
ตานต้องไปทำงาน ซึ่งลูกลุ่มก็เป็นเด็กเยาวชน ก็เลยไม่ได้ไปยิกนก แต่ห้าบีที ใบไม้เอื้อกาบไม้จากไม้บิดบิดเบียวเบียวเผื่อดักลมให้มันทำให้มันมุ่น
อืม
จากนั้นไม่โป้จากมุ่นแล้วก็เลย ตั้มไปมีเสียงดัง ก็เลยได้พ้น
อืม
ไม่ต้องไปหลายนกหลายกา
ครับก็เลยเป็นลูกลม
เพราะไอ้ตัวนี้เป็นเสียง ถึงพอพอกลับมาวันเย็นก็เลยโอ้ ไม่ไปเล่นกเออก็ว่าไม่ถึงพอโกรธ
อ๋อ
โกรธโอ้ไม่ไปเล่แต่ก็มีสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา
ครับ เป็นลูกลม
ทำเป็นดักมาดักลมเปื่อยมุ่น
ครับ
ตอนนั้นยังไม่เจอลูกลมที่
อ๋อ
ดักเปื่อยมุ่น ให้มีเสียงดังเปื่อยลายนกลายกา ถึงพอบอกบอกว่าโอ้ มันได้พ้น พอลุงเจ้าไปทำงานเฝ้าเทวดาก็บอกว่า โอ้ เทวดาคือพระอินทร์บอกว่าโอ้ลูกแกมขี้กลานเนี่ยเก่ง
อืม
ก็มือทิ้งประดิษฐ์ขึ้น ดักลุ่มแล้วไอ้ไดมุ่นมีเสียงดัง ซึ่งพระอินทร์ว่าโอ้ถ้าปนันก็ เรียกวิตนูมา วิตนู
ครับ
คือถ้าเป็นภาษากลางคือพระวิษณุ
ครับสวิสนุ
เป็นของเบื่อมาบอกลงมาบอกเมืองมนุษย์ ให้ทำอันนี้เล่นกันเลยว่าให้ถือว่าลูกลุ่ม
อื
กับ ก็ตั้งแต่
อ่าขั้นตอนการทำเออวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับนะครับ
วัสดุก็มันมีไม้เนื้ออ่อนมันเราทำเล่นวันนี้ไม้เนื้ออ่อนไม้เป้ย ยันเข้าเพื่อยันลีโป้
ครับ
แต่ว่า เดี๋ยวก็เนี้ยต้นหมากกับไม้เป้ยเดี๋ยวก็
ไว้นะครับ
ย่างไม้แต่ตอนนี้เราจ่ายเป็นเก้าที่ว่า
การทำไม้
ประยุกต์ไปแล้ว เดี๋ยวก็กี้อุง
วิว
กับกี้อุง
ยังคือ
โอ้โอ้เนี่ยเป็นกี้อุง
ครับ
กี้อุงมาเนี่ยเอือปอกไอ้ลูกรอง ลูกรองนี้
อืมไอ้ที่มันดังนะ
ที่มันดัง
ครับ
จึงเนี้ยต้นหมากอ่านนี่จะจ่ายไม้เนื้ออ่อนกับไม้เป้ย
ไม่ไปครับผม
เดี๋ยวก็ยันโก้แต่นี่เราครับ มันมีตัวนี้ที่ใจยันโก้ เนี่ยใจยันโก้
ครับ
เดี๋ยวก็ย่างไม้แต่นี่ไม่ใจขาวคือเล่นแบบโบราณ คือนี่รูปร่างกระจายไม้มาจากไอ้ บิดขว้าต้นหมาก
ไม่ไปครับผม
บิดกลางขว้าพอบางคนก็ตั้มไปบิดซ้ายเพราะมัน มันไม่เป็นตัวบังคับว่าตรงบิดขว้าบิดซ้ายแต่ปันเปลือในมุน
ครับครับ ครับครับ
อันนี้เรียกว่าโลดโลดมัน คือจะเป็นปัจจ้าวิทยาวาจะไม่ไม่ก็คือเกณฑ์มัน
เกณฑ์มันนะ
เกณฑ์มัน
ครับ
อันนี้บ่อยมันเผื่อดักลมให้มุน อันนี้ลูกโรงลูกโรงก็เรามาต้องมาปาด ปาดได้เป็นปักเพื่อปักเป็ดเพื่อมุนรับลม
ครับ อืมครับผม โอเคมีอะไรได้บ้างครับ
เนี่ย เมื่อว่าเมื่อว่าที่ว่าเป็นกีฬาที่ต้องวิ่งกันเมื่อว่าการต้นลงที่ยังไม่ขึ้นต้นไม้ ต้องปัดปนี้แล้วก็ฝ่าวิ่ง
ครับ
ก็เลยให้เป็นกีฬา
โอเค
เป็นการทดลองกันตอนเดี๋ยวไอ้อีป่าวิ่งก็ต้องเป่าเล่คน โอ้อันนี้ไม่ดังดี เนี่ยมันต้องดังแบบนี้ก่อน
ครับ
คือแต่ละกานาดมันดังไม่เหมือนกัน
อืมมันอยู่ในเด็กนาดกันนะครับอ๋อ
อยู่แต่กานาดกับ เหมือนเหมือนกานาดย่อยพอเรามีกานาดย่อยเหมือนดันนัวไอ้นั้นเราไม่ต้องลงเป่าเพียงแต่โกเลย พอมัน คนเป่าเป็นลมแต่พอเตรียมกานาดนี้พอได้เป่า
ครับ
นี่มันมันดังตามกานาด
ตามตามกันนาดนะ
ครับ
โอเคมีอะไรบ้างครับ นี่นี่อะไรครับ
ครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ว่าเนี่ย จ่ายมัดต่างห้างต่างถ้ากานาดย่อยไปก็เราจ่ายเนี่ย
เรียกกันไง
จากจ่ายในล้นเพื่อจ่ายเป็น เป็นเป็นในล้นแบบไอ้ย่อยนิ่ม
ครับ
เพื่อตอนต่ำดอกมันก็เราจ่ายครบนี่ ครบ มีโต๊ะ
ครับ
จะมับโลก วันนี้ทังที่เราเราไม่มีอันนี้เราก็ใจเล็กใจก็เรียกเล็กใจไม่ใช่ใจตะวันแบบทันจะไม่
ครับ
ใจใจ
อืม
ถึงตัวนี้จะเหมือนกันนั่นย่อยปะนุ
เฉย
กันนั่นย่อยอันเราต้องตุ้งเลย ต้องลุงก็มัน ต้องจ่ายที่อุปาโกง
ครับครับขนาดใหญ่นะนี่
กันนั่นย่อย อันนี้ก็มันมันลากไล่
ครับ
ถึงไอ้นู กว้านกว้าน
ครับ
อันนี้ก็เป็น ปกติเลยอ่านอ่าน
อ่านไม้
อ่านไม้มันต้องจ่ายกว้านกับ
ครับ
จ่ายกว้านจ่ายเหลือยจ่ายโกนจ่ายตาปู บางทีเวลาดัดไม้พ้อยเราก็ต้องจ่ายตุ้งมือหน้าหน้ากับ
คู่มือครับครับอ่า
มาพอไม้พ้อยก็ต้องดัด กับนี้วัสดุเพียงแต่ว่าเอามาบางด้วน
ครับ
ก็ยกมันมันมันไม่พอ
อ่าวิธีการแข่งขันนะครับเลือดมันมีมีกับมีกี่ประเภทอะไรบ้างครับ
กับเมื่อเราเล่นมา เออเอามาประกอบตีตรงเที่ยววันจากที่ว่าถ้าเรามามาเก้งเผื่อ
สนุกนะ
ดึงคนมา
อ๋อดึงคน
ประกอบอันตรงเที่ยวแล้วก็เผื่ออนุรักษ์ลูกลุ่ม
ครับ
คือมันมีร่องเหลืองกับ
ครับ
เรื่องตรงเที่ยวกับเรื่องอนุรักษ์
อนุรักษ์ครับ
เพราะว่ามันไม่มีที่อื่นกับมีแต่ที่ ในพื้นที่บ้านเราเดียวคนพบซึ่งเราเป็นผู้เล่นมาเองตั้งแต่เด็กๆถ้าเราไม่ทำ
ในพื้นที่ครับ
ไม่ได้
ก็ไม่ครับ
ซึ่งถ้า การยกโยงถ้าแมวมา เอาเก่งกันนี่มันไม่มีตัวน้อยสิวะมันมันดึงคนให้มาได้เล่น
อ่าดึงก้นก้าวมานะ
กับ
ครับประมาณนั้น
กับช่วงแรกก็หรือไม่มี การค้นหามา ก็ไม่กี่กันหา
ครับ
แต่จากที่ว่า
มีน้อย
มันการให้เป็นเรื่องจากความเจริญทางเทคโนโลยี
ทำไมไม่นะ
จะไม่ไม่ไอการเล่นแบบโบราณมาได้ถึงกันเลย ไล่ปีไว้ถึงวันนี้
ครับ
ที่เรา ได้เอามา เก่งกัน ก็เราแบ่งออกเป็นสามประเภท สามขนาดเหล็กกลางเย้ย
การการแข่งขันนะ
กับ เหล็กอันนี้ก็ไม่เกิน
นี่คือเหล็กรุด
อาทิบติน
ครับเป็นอาทิตย์เส้นเหล็ก
แล้วก็ กลาง
อันนี้กลางนะ
ไม่เกินหนึ่งเมตร
ก็คือหนึ่งเมตร
ซึ่งผลย่อยก็ สองเมตรขึ้นไป จนกว่า ทำไม่ได้เนี่ยมันมันมันตีเกว้นอยู่กลางว่านี่
ครับ
ผลย่อยวันนี้มันลำบากเดียว
ครับลำบาก
อืมจึงก็เลยแบ่งเป็นสามขนาด
ครับ
ร่างวันก็ อายไม่เหมือนกัน
ครับครับ
เราก็มีรางวัลเพื่อ
หนึ่งสองสาม
เพื่อ สร้างความ ไอ้
กำลังใจครับ
สบายใจความสะดวก เผื่ออุปกรณ์อะไรตัวไรเราก็ไม่ให้กันมากๆให้มาเผื่อกระตุ้นการละเล่นว่า
ครับ
ให้มีไรกันมั่ง
ครับครับ
คือจะไม่ลืมตนเราให้เพียงแต่ป้าก็เอามากันนะ
ครับครับ
ให้ก้อง ธรรมดากัน พอต่างที่ร่างต่างการมาตุ้งเริ่มกันเลยก็ก็ก็มีออกมาจ่ายก็มีรางวัลกัน ตามยุค
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับตอนนี้ลูกลุ่มเราไม่ได้เล่นแต่เผื่ออนุรักษ์หรือว่าเก่งกั้นอย่างเดียว แต่เรามีพัฒนาไปถึงการ เรื่องพลังงาน เราตอนนี้กำลังทำเรื่องพลังงานปั่นกล้วยกับ ปั่นกล้วยกับกับกับเนี้ยกับกับลูกลุ่ม ตอนนี้เราเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้จู้เผื่อ มันติดเรื่องโควิดพอเราจะจู้ช่วงเวลาเปิดเก้ง เพื่อให้ชาวบ้านเรือประชาชนได้เห็นคือเรื่องเราพัฒนาลูกลุ่มไปถึงเรื่องพลังงานครับเป็นพลังงานทางเลือก ใช้ลูกลุ่มปัน ทำเป็นปันกล้วยเพื่อใจอันนี้ประทุงครับ
นะครับทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางคณะวิทยากรเป็นอย่างสูงนะครับที่มามอบความรู้เกี่ยวกับ ลูกลมในครั้งนี้ครับผมแล้วก็ หวังว่าจะสืบต่อ การละเล่นพื้นบ้านของไทย ไปตลอดนะครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า